วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดบทบาทใหม่ของเบนซ์เรซซิ่งนะคะหลังจากที่ตัวเขาเองได้รับอิสรภาพค่ะฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมออยู่แล้วค่ะเรียกได้ว่านับตั้งแต่ได้รับอิสรภาพนะคะสำหรับเบนซ์เรซซิ่งหรือว่าเบนซ์อัครกิตติ์ค่ะอดีตสามีของนักแสดงชื่อดังก็คือแพท ณปภาหลังจากที่ออกมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเฟรมร่วมกันมีภาพถ่ายร่วมกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะร่วมเฟรมกันก็จะเป็นเบนซ์เรซซิ่งแพท ณปภาแล้วก็น้องเรซซิ่งค่ะมีภาพที่เรียกได้ว่าอบอุ่นหลายคนเห็นแล้วก็ใจชื้นนะคะถึงแม้ว่าทั้ง3คนจะไม่ได้กลับมาใช้ชีวิต อยู่กันแบบครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสามีภรรยาอยู่ด้วยกันช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ได้ดีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะล่าสุดทางด้านของเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยก็ได้รับบทบาทใหม่หลังจากที่ได้รับอิสระคือเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยเขาได้รับเกียรติเชิญไปร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางนพมาศจำแลงประจำปี 2566 ค่ะทางด้านเบนซ์เรซซิ่งเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันนะคะบอกว่าขอบคุณตลาดเดอะวันรัชดาที่ให้เกียรติไปร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางนพมาศจำแลงประจำปี 2566 ครับผมซึ่งจะบอกเลยว่าสีหน้าค่อนข้างจะสดชื่นแล้วก็มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสจริงๆเลยทีเดียวค่ะ